สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวความรู้รอบตัวที่น่าทึ่ง เกี่ยวกับสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ นั่นก็คือ ปลากระเบนไฟฟ้าครับ คุณอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงของมันมาบ้างแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่า ปลากระเบนไฟฟ้ามีความสามารถพิเศษที่น่าทึ่งกว่าที่คุณคิด ปลากระเบนไฟฟ้ามีความสามารถในการปล่อยกระแสไฟฟ้าได้สูงถึง 220 โวลต์ ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมครับ ความสามารถนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อ show off แต่มันมีไว้เพื่อป้องกันตัวเองจากศัตรูที่อาจจะเข้ามาทำร้าย และใช้ในการจับเหยื่อที่ว่ายน้ำเข้ามาใกล้เกินไป ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าคุณเป็นปลาตัวเล็กๆ ว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆ แล้วโดนกระแสไฟฟ้า 220 โวลต์ช็อตเข้าไป จะเป็นอย่างไร ที่น่าสนใจคือ ปลากระเบนไฟฟ้าไม่ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาตลอดเวลา แต่พวกมันจะปล่อยออกมาเมื่อรู้สึกถึงอันตราย หรือเมื่อต้องการล่าเหยื่อ กลไกการทำงานนี้ซับซ้อนและน่าทึ่งมาก เพราะพวกมันมีอวัยวะพิเศษที่เรียกว่าออร์แกนไฟฟ้า ซึ่งทำหน้าที่เหมือนแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่เก็บสะสมพลังงานไฟฟ้าไว้ คุณรู้ไหมครับว่าปลากระเบนไฟฟ้ามีหลายชนิด และแต่ละชนิดก็มีความสามารถในการปล่อยกระแสไฟฟ้าที่แตกต่างกัน บางชนิดปล่อยกระแสไฟฟ้าได้อ่อนกว่า ในขณะที่บางชนิดสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้แรงจนทำให้คนหมดสติได้เลยทีเดียว สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ ปลากระเบนไฟฟ้าไม่ได้เป็นสัตว์ดุร้ายที่จ้องจะทำร้ายมนุษย์ พวกมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าถูกคุกคามเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณมีโอกาสได้เจอปลากระเบนไฟฟ้าในทะเล สิ่งที่ดีที่สุดคือการรักษาระยะห่าง และอย่าเข้าไปใกล้พวกมันมากเกินไป สรุปแล้ว ปลากระเบนไฟฟ้าเป็นสัตว์ทะเลที่มีความสามารถพิเศษในการปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ถึง 220 โวลต์ เพื่อป้องกันตัวและจับเหยื่อ เป็นกลไกธรรมชาติที่น่าทึ่งและซับซ้อน หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณได้รู้จักปลากระเบนไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าความรู้รอบตัวครั้งหน้า